สิ่งที่แปลกประหลาดมากนะคุณผู้ชมคือคุณปุ้ยเป็นสาวอีสาน
ใช่
แต่ทำอาหารใต้
ได้เออ
ใช่ต้องเล่านิดหนึ่งว่าแบบตอนเด็กไปอยู่ใต้ เราผูกพันกับหูป้าข้างบ้านให้ไตปลาให้แกงเหลืองให้แบบสอนโขลกเครื่องแกง รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละซึมซับมาตั้งแต่เด็ก
อืม
และทีนี้พอเราโตขึ้นมารู้สึกว่าเฮ้ยชอบอาหารใต้ไปละพอชอบปุ๊บเราก็จะแบบ
อือฮึ
ทำอาหารใต้ทุกทานเป็นเรื่องปกติของครอบครัว
อืม
แสดงว่าทั้งหมดนี้เป็นสูตรของเราไหมหรือสูตร
เป็นสูตรของที่บ้านแล้วก็เราประยุกต์จากจากวัตถุดิบใต้อาหารใต้นี่แหละ
อือฮึ
แต่ว่ารสชาติจะแตกต่าง
อือฮึ
แต่ว่าจะเป็นใต้แท้ๆเลยค่ะ
คำว่าใต้แท้ๆก็คือ
ไม่ได้เน้นหวานนะ
วัตถุดิบเอามาจากภาคใต้จริงๆ
ใช่ เราจะนำของทุกอย่างที่แบบรวมของใต้มา อย่างเช่น
ใบเหลียง
ใบเหลียงต้องมาจากระนองหรือชุมพรเท่านั้น ฉะนั้นเราคัดแบบออร์แกนิกจริงๆ ชาวบ้านปลูกจริงๆ แล้วก็เรามีเจ้าประจำที่เขาปลูกให้เรา
อือฮึ
นะคะ
หรือแม้แต่ Highlight อย่างเช่นตรงนู้นคือ
อันนี้กะปิเนี่ยซูมได้เลยว่าเป็นตัวกุ้งแบบเน้นๆ สีจะไม่ดำเลยสีจะแบบสีน้ำ
สีสวยมากอ๋อนั่นกะปิเหรอเนอะอ๋อเป็นกะปิที่สี
จริงพี่มีแต่กุ้ง
กุ้ง
งดงามมากค่ะ
แพงแค่ไหนก็สู้ แล้วตำน้ำพริกกะปิมาเนี่ยจะไม่ดำเลย
นี่คือน้ำพริกกะปิ
ใช่ลองชิมดูค่ะ
อืม
เป็นไงจ๊ะ
โอ้ย อร่อยมากเลยอ่ะ
อันตรงกลางคือกะปิ
กะปิ
อันแรกคือ
แกงส้มเราทำเองแกงเหลืองจะโขลกใหม่
อืม อันนี้คือ
อืม
พริกแกงคั่วกลิ้งไตปลาเราจะใช้แบบนี้ ซึ่งมั่นใจในเรื่องคุณภาพได้ค่ะ
อืม ครับอันนี้เป็นแค่เมนูส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเราเอามาหมดไม่ได้จริงแต่มาดูฮะ
ค่ะ
Highlight อันนี้คือ
ปลาราดพริกขิงค่ะ
ปลาราดพริกขิงนี่เป็นของแบบมันเป็นสูตรใต้หรอ
ค่ะ อันนี้ไม่ไม่ใต้เท่าไหร่เป็นของครอบครัวก็เลยมาเสริมเพิ่มเติมเพราะว่าปลาสามรสที่อื่นก็จะแบบมันจะหวานหวานน้ำตาลเยอะของเราจะสามรสขิงก็คือใช้ขิงซอยอ่อน
อืม
ไปหั่นหั่นฝอยๆอะค่ะ แล้วก็มาผัดแล้วก็ราด
ครับ นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลากระพงค่ะ
ปลากระพง
ขออนุญาตชิมนะคะ
ค่ะชิม
ว่า
โอเค
ได้เลย
เป็นยังไงพี่อ่านไปอันต่อไป
ตายแล้ว
ชิมไปถ้างั้นในระหว่างนี้อ่านมานี่อันนี้คือ
เลยก็ได้ค่ะ
ขนมจีนปูใช้ปู
โอ้ย
อร่อยมาก
ไซส์ใหญ่มาก
แล้วก็ที่หนูประทับใจเลยนะก็คือขนมจีนเนี่ยน้ำยา
ปลาทูขาไก่
ปลาทูปลาทูขาไก่เหรอคะ
ไหนจานช้อนน่ะ
ที่อื่นจะใช้ปลาอย่างอื่นใช่ไหมคะแต่ของ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
เราเนี่ยเราจะใช้ปลาทูซึ่งจะไม่เหม็นคาวเลยปลาทูไปนึ่งก่อนแล้วก็มาต้ม
คือความดีของเขาก็คือมันจะไม่เหม็นคาวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่เหม็นคาว
อืม
อร่อยมากอ่ะ
อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่แล้วพี่มาดัดแปลง
ค่ะ
แต่ขอบอกว่ามันเป็นโคตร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 ปูเลยนะ
ใช่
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 แล้วก็น้ำยาปักใต้แท้ๆคือเหมือนกินอยู่ที่ใต้เลยอะค่ะ
อือหือต่อไปเลยค่ะอันนี้คือ
แกงเหลืองหรือว่าแกงส้มใต้
อือหือ
ใส่อ้อดิบ หรือว่าคูนเขาจะเรียกบางภูมิภาคก็ มีโชนมีคูนหรืออ้อดิบเหมือนกันเขาจะเรียกอันนี้อ้อดิบแกง
บอลเหรอคะ อ๋ออ้อดิบ
อืม
เหลืองแกงเหลือง
อืมต่อไปค่ะ
แกงไตปลาเราใช้ใช้กุ้งกุ้งแชบวยสับเยอะมากจะใช้แชบวย
อืม ต่อไปเลยค่ะ
พี่อ่านกำลังจะสิ้นใจใช่ไหม
ไก่ต้มขมิ้น
ไม่ พี่พี่ไม่ได้แพ้เผ็ดแต่มันแค่มันร้อนมากแล้วก็แบบ
ไก่ต้มขมิ้นตรงนั้นคือไก่ต้มขมิ้นแล้วก็ใบเหลียงกินกินอันนี้เดี๋ยวดับดับเผ็ดได้พี่อัน
โอ้ยมันร้อน
อันนี้ไม่เผ็ดค่ะ
แล้วก็ต่อไปค่ะสตอ
กะปิสตอกุ้ง
อ่าแล้วก็
ผัดสามเหม็น
ผัดสามเหม็นมีสตอมีชะอม
แล้วก็กระเทียมโทน
กระเทียมโทนแล้วก็อันนี้
อ่าหมึกคั่วเคย
อร่อยมาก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 เลยอ่ะ
อะไรหรอ
อร่อยไหมคะผัดสามเหม็น
ทุกอย่างเลยอ่ะสามเหม็น
เขาถึงรีวิวห้าดาวไง
ตายแล้ว
เกริ่นไว้แล้วว่าเป็นร้านลับ มันลับมากขนาดไหนพี่ปุ้ย
คือว่าถ้าขับรถเร็วมากก็จะไม่เจอค่ะ
ให้พี่ปุ้ยบอกเลยว่าร้านอยู่ตรงไหน เวลาเขาไปถึงเนี่ยเขาจะได้ชะลอรถนิดนึงเพื่อเลี้ยวเข้าซอย
อยู่ตรงมีนบุรีนะคะ อยู่ระหว่างรามคำแหง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เป็นเป็นเป็นซอยส่วนบุคคลชื่อซอยประดับ ซึ่งเข้าไปก็จะมีร้านที่อยู่ขวามือเลยค่ะ
ค่ะ
สังเกตได้
ค่ะ แล้วสั่งเอ่อ delivery ได้ไหมอ่ะ
ได้ ตอนนี้เปิด Delivery นะคะ สามารถสั่งได้ที่ที่ ไลน์ แมน นะคะ แล้วก็โรบินฮูดค่ะ
อ่า
มีฟาร์มกุ้งอยู่ที่จังหวัด
สุราษฎร์ครับ
มีเพราะว่าร้านเป็นร้านอาหารแล้วคิดว่าควรมี หรือว่าเป็นฟาร์มกุ้งก็เลยคิดว่าควรมีร้านอาหาร
คือช่วงนั้นผลผลิตที่ฟาร์มกุ้งมันเยอะครับผมเราก็เลยหาวิธีเพิ่มมูลค่าให้กับกุ้งของเรา ก็เลยคิดว่าเปิดร้านอาหารดีกว่าเพราะที่บ้านเขาชอบทำข้าวอะไรกันอยู่แล้ว
คนที่คิดจะเปิดร้านอาหารนะเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่หรือรุ่น
เอ่อคุณแม่ครับช่วงนั้นผมขึ้นมาเรียนกรุงเทพแล้วก็คุณแม่ก็มาเปิดร้านที่กรุงเทพก็ผมก็ดูแลมาตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่
แปลว่า
กี่ปีแล้วคะร้านที่กรุงเทพ
สิบสี่ครับ
โอ้โหยาวนานเนาะ
โอ้โหนานแล้วเนาะ
ใช่
ตั้งชื่อว่าชัยดีทริมตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ
แปลว่าจะเน้นกุ้งเป็นพระเอกเลยครับ
ใช่ครับ
กุ้งที่ในฟาร์มนี่คือกุ้งอะไรคะกุ้ง
กุ้งขาวครับ
กุ้งขาว
ใช่
อร่อยนะ
แปลว่าทุกทุกเมนูเป็นกุ้งหมดเลยเหรอ
ก็ส่วนใหญ่ครับผม
เป็นกุ้งเป็นหลัก มีปลากระพงค่ะ แล้วก็มีปลาหมึกมีปูค่ะ อย่างอื่นก็ไม่มี
ไม่มี
หมูไก่ไม่มีเลย
ก็คือของทะเลล้วนๆเมนูไหนเด็ดสุดคะ
ก็ที่ Highlight เลยครับกุ้งผัดสตอกะปิครับของขึ้นชื่อของ
ของร้านเลย
ใช่แล้วก็แกงเหลือง
กุ้งใหญ่ตุ้มตามดีเนาะสะใจอ่ะแล้วอันนี้อะไรนะ
แกงเหลืองปลากระพงครับยอดมะพร้าว
อันนี้คือกุ้ง
ต้มต้มกะทิยอดมะพร้าวครับ
ต้มกะทิยอดมะพร้าว
กุ้งไตปลากุ้ง
ไตปลากุ้ง
ไตปลาใช่
อันเนี้ย
มันปูผัดกะทิค่ะ
เป็นมันเป็นมันปูผัดกับกะทิครับ
ซี
มันปูผัดกะทิ
ครับแล้วก็จะมีเนื้อปูอยู่ด้วยครับผมมันปูตรงกระดองนะครับเราขูดแล้วมาเคี่ยวแล้วก็
ไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ด
กุ้งต้มเค็ม
กุ้งผัดซอสมะขาม
กุ้งผัดซอสมะขามนะคะหน้าตา
โอ้ยกุ้งตัวใหญ่มากแล้วอันนี้อะไรคะชูชี
ชูชีปลากระพงครับ
ชูชีปลากระพง
คั่วกลิ้งกุ้งสับ
โอ้โห
ยำมะม่วงไข่ปูครับ
แล้วก็
ใบเหลียงผัดไข่
และนี่เมนูโปรดของหนูเลย
ขนมจีนน้ำยาปู
โอ้โหอันนี้จานชุดนี้เท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบครับก็เราจะมากับขนมจีนแล้วก็ผัก
โอ้โห กดช้อนไม่ลงนี่โอ้โหเนื้อ เนื้อปูแบบแน่นๆเลยอ่ะ
จริงนะไม่เคยเห็นร้านไหนให้แบบตุ้มตามแบบสามร้อยราคาเนี้ย
กด
มีวัตถุดิบต้นทุนดีไงครับ
ก็เขามีฟาร์มเองไง
มีฟาร์ม
เครื่องแกงก็มาจากใต้ใช่ไหม
ทำเองครับ
หมดเลยค่ะ
เครื่องแกงทำเองหมดเลย
ร้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
ร้านอยู่ตรงวัชรพลครับห้าแยกวัชรพล
ห้าแยกวัชรพล
อยู่ช่วงห้าแยกแล้วก็จะมีซอยหนึ่งที่เป็นหมู่บ้านเยอะๆครับเลี้ยวไปทางซอยนั้นนะครับ
เขาเรียกว่าซอยอะไรตรงนั้น
ซอยร่วมมิตรพัฒนาครับ
เบอร์นี้เลยนะคะศูนย์สองนะคะเก้าสี่แปดสองเจ็ดหนึ่งสองนะคะ
ครับ
เอาไว้สีให้เผ็ด